มื้อนี้มาเบิ่งไอ้บัวขาวถอยรถเข้าซองครับว่าสิเทพปานใดครับกับปอร์เช่พ่อนอ12 12ไอ้บัวขาวครับพี่น้องครับ อุ้ยตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอ้ โอ้ปอร์เช่ก็ยังได้ให้คนโบกอยู่เนาะครับนี่ในพี่ๆ <laughs> ตากล้องนะครับช่างภาพจากไทย PBS ได้นี่โบกให้ โอ้ ระบบเซนเดอร์นะครับไม่ใช่เซนเซอร์เซนเซอร์เซนเดอร์ เนี่ยครับ ปอร์เช่ โอ้ ปึ๊บครับได้บ่ได้บ่ ปึ๊บ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บ ใส่เวลาผ่านไป40วินาทีครับ เข้าได้บ่เข้าได้บ่ หมุนหมุนอีกหมุนอีกรอบนึง อีกรอบนึงครับพี่น้อง ผ่านไป56วินาที ได้ไหม โอ้สุดยอดเลย โอ้เพิ่นมีกล้องข้างในอยู่พี่น้อง มีกล้องกับบ่ซ้ำมีคนเบิ่งให้เนาะ มีคนเบิ่งให้สุดยอดกว่า โอ้ ใส่เวลาไปทั้งหมด1นาที14วินาทีครับ กับการจอดรถของพี่บัวขาวบัญชาเมฆวันนี้นะครับ ใส่เวลาไป1นาที15วินาทีครับ ในการจอดรถครับ ใช่ครับหาที่จอดสุดยอดเลย ตอนแรกผมนึกว่ากดสวิตช์แล้วก็มันเข่าเด้ กดสวิตช์แล้วมันละหมุนปุ๊บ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 เข่านะ โอ้นี่นะครับอุ้ยรถคันงามขนาด อุ้ยสวยเถอะ1นาที14หรือ15วินาทีนี่แหละพี่บัวขาว
ฝีมืออยู่แล้ว
สุดยอดเนาะ สุดยอดสุดยอด ครับนี่แหละกับรถ12 12ของไอ้บัวขาวนะครับบัญชาเมฆ จาก จังหวัดสุรินทร์ครับวันนี้มื้อนี้มากินข้าวครับวันนี้มากินข้าว เอา มวนๆก้อมๆสั่นๆซ้ำนี่ครับเดี๋ยวเบิ้นสิไปซกต่อครับอยู่ในร้านพุ่นละร้านข้าวต้มพุ่นละ ซ้ำนี่แหละพี่น้องสวัสดีครับ